เรื่องที่หนึ่งทุตสวรรค์ลและผีก่อนที่พระเจ้าได้สร้างโลกและทุกสิ่งอื่นๆที่มีอยู่ในโลกพระเจ้าได้สร้างทุตสวรรค์ผู้บริสุทธิ์เพื่อฮับไสพระองค์ทุตสวรรค์โกเมนวิญญาณบริสุทธิ์คือพระเจ้าแต่ว่าทุตสวรรค์โบมีอำนาจที่เท่าเทียมกับอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าทุตสวรรค์สามารถไปมาหลายบอลได้ แต่บบสามารถอยู่ทุกทีทุกบอลได้ในทุกเวลาเหมือนพระเจ้าฐานะาของทูตสวรรค์ก็ตากลัวพระเจ้าพระเจ้าได้สร้างทูตสวรรค์ทุกตนให้ดีและบริสุทธิ์พวกทูตสวรรค์บบแตง่งานกันและบบเกิดลูกทูตสวรรค์ทุกตนนมัสการและหับไสพระเจ้าอยู่ที่เมืองสวรรค์ซึ่งเป็นเมืองที่บริสุทธิ์และดีพร้อมทุกอย่าง ในพวกทูตสวรรค์นั่นก็มีตนหนึ่งที่สลาดหลายและสวยงามซื่อของทูตสวรรค์นี่คือลูซิเฟอร์และซื่อนี่มีความหมายวา่าดวงประจำตอนเศร้าพระเจ้าได้มอบตำแหน่งสูงให้ลูซิเฟอร์เมื่อเวลาผ่านไปลูซิเฟอร์ได้เริ่มจ่องหองและอวดตัวและได้เกิดความคิดว่าอยากญาติบัลลังก์ของพระเจ้ามันอยากมีอำนาจเท้าเทียมกับพระเจ้า ลูซิเฟอร์ก็เลยเอาทุตสวรรค์นตนอื่นๆอ,อ,อีกให้เข้าไฟของมันและหว่วมมือในการต่อสู้กับพระเจ้าลูซิเฟอร์ได้คิดว่ามันจะเอาชนะเหนือพระเจ้าได้แต่ว่าพระเจ้ามีอำนาจเหนือลูซิเฟอร์และพระองค์ก็ได้หู้จิตใจและแผนการซัวห้ของมันดังนั้นพระเจ้าได้ขับไล่ลูซิเฟอร์และลูกน้องของมันออกจากเมืองสวรรค์ลงไปโลก จำนวนทูตสวรรค์ที่ได้เข้ากับลูซิเฟอร์แมน้หนึ่งส่วนสามของทูตสวรรค์ถุกตนที่พระเจ้าได้สร้างมาจำนวนทูตสวรรค์สองส่วนสามยังซัดซื่อต่อพระเจ้าในการนามัสการและหับไส้พระเจ้าต่อไปตั้งแต่นั้นมาลูซิเฟอร์ได้ซื่ออีกว่าซาตานซื้อว่าซาตานมีความหมายว่าผู้ต่อต้านหรือผู้ล่อลวง ลูกน้องของซาตานได้กลายเป็นศัตรูกับพระเจ้าและเป็นสิ่งที่เฮาเอิ้นว่าผีพวกมันอยู่หลายทีต่างๆในโลกนี้และล้อถ่าโอกาสที่จะล่อลวงมนุษย์ผู้ซึ่งเป็นที่หักของพระเจ้าแต่ว่าพระเจ้าได้จัดเตรียมบึงไฟคือนรกเพื่อใส้เป็นบอลลงโทษของซาตานและพวกลูกน้องของมันเมื่อถึงวันที่พระเจ้าจะพิพากษาโลก ผีห้ทุกโตจะตกอยู่ทีนรกตลอดไปพวกผีกกหู้ว่าวันนั้นจะมาถึงและเวลาที่มันอยู่ในโลกนี้ก็โบลายแล้วดังนั้นพวกมันเครียดให้และพยายามทำลายและต่อต้านแผนการของพระเจ้า